สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู พะโล้เจ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเตรียมทอดเต้าหู้กันก่อนค่ะ ให้เราตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันพืชกะให้พอท่วม ใช้ไฟแรงสุด รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนนะคะ จากนั้นเราก็นำเต้าหู้ชนิดแข็งแบบแผ่นแบบนี้ใส่ลงไปทอด ใช้เวลาทอดประมาณ สาม นาทีเพื่อให้ผิวหนังของตัวเต้าหู้นั้นเหลืองค่ะ พอทอดครบเวลาแล้วนะคะ เราก็สะเด็ดน้ำมันเอาเต้าหู้ขึ้นค่ะ แล้วก็พักเต้าหู้ไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาทอดตัวหมี่กึงกันค่ะ ใช้หมี่กึง สองร้อยห้าสิบ กรัมหั่นเป็นแว่นๆ ใส่ลงไปทอดเป็นเวลา สาม นาทีนะคะ เราจะไม่ทอดนานค่ะ เดี๋ยวจะเหนียวเกินไป พอทอดครบเวลา สาม นาทีเราก็สะเด็ดน้ำมันเอาตัวหมี่กึงขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็พักไว้ก่อน ต่อไปเราก็เตรียมหม้อแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป สี่ ช้อนโต๊ะ เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนที่สุด แล้วก็คนไปจนกระทั่งน้ำตาลปี๊บละลายกลายเป็นน้ำนะคะ ให้กลายเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สก่อนนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ห้า ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว สาม ช้อนโต๊ะ ซอสเห็ดหอม สอง ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไป สอง ลิตร แล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลาง คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่อบเชยลงไป สอง ก้าน ดอกโป๊ยกั๊ก หนึ่งถึงสอง ดอก ตามด้วยเห็ดหอม เจ็ด ดอก เต้าหู้ทอดที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปทั้งหมด ตามด้วยหมี่กึงทอด จากนั้นเราก็รอจนกระทั่งน้ำพะโล้เดือด พอพะโล้เดือดดีแล้วเราก็เปลี่ยนแก๊สเป็นไฟอ่อนที่สุด แล้วก็เติมซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันอีกหนึ่งช้อนชา แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ต้มต่อไปด้วยไฟอ่อนๆอีก หกสิบ นาทีเพื่อให้ตัวเต้าหู้ของเราเปื่อยนุ่มค่ะ พอต้มจนครบเวลา หกสิบ นาทีแล้วเราก็ปิดแก๊ส จากนั้นเราก็จัดเสิร์ฟใส่ชามค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำพะโล้เจ สูตรและวิธีทำโดยละเอียดก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ